สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ Channel ZzMan และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของสถาบันสอน Esport ในประเทศจีนครับที่มีการเรียนการสอนที่โหดมากครับจนนักเรียนมากกว่า 90% ครับตัดสินใจลาออกฮะจนเขาว่ากันว่านะครับสถาบันสอน Esport ในประเทศจีนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนรกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเด็กๆติดเกมและเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงพบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้นลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟังทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียมสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด100 บาทเลยครับผมและเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับโปรดใช้สมองในการคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะครับผมมันก็เป็นเรื่องราวของสถาบันสอน Esport ในประเทศจีนนี่แหละครับที่มีการเรียนการสอนที่โหดมากๆครับโหดจนเรียกได้ว่าเป็นนรกของเราเด็กติดเกมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะการเรียนการสอนที่โหดจนขนาดที่ว่ามีนักเรียนกว่า 90% ครับลาออกหลังเรียนได้แค่เดือนเดียวครับเอาเป็นว่าเข้าไป100คนเนี่ยลาออกไปแล้ว90คนฮะตั้งแต่เดือนแรกครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าการแข่งขัน Esport ในประเทศจีนเนี่ยเป็นการแข่งขันที่โหดมากครับมีตัวเลขผู้เล่นเกมออนไลน์ในจีนนะครับอยู่ที่ประมาณ 480 ล้านคนครับและการที่จะขึ้นเป็น pro player หรือ turn pro เนี่ยสักเกมใดเกมหนึ่งในประเทศจีนนะครับมันยากมากๆครับเพราะว่าเขามีตัวเลือกเยอะมากครับประชากรเขาเยอะไงฮะและวงการ Esport ในประเทศจีนนะครับก็ถือว่าเติบโตเร็วมากๆในปี 2020 ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าตลาดเกมออนไลน์ในประเทศจีนเฉพาะในประเทศจีนนะครับมีมูลค่าสูงถึง7ล้านล้านบาทฟังไม่ผิดครับ7ล้านล้านบาทครับนับตั้งแต่ปี 2004 นะครับรัฐบาลจีนนะครับได้เข้าร่วมกับเอกชนจัดตั้งศูนย์ Esport ขึ้นมาครับหลังจากนั้นนะครับสถาบันสอน Esport ในประเทศจีนที่เอกชนก่อตั้งขึ้นเพื่อใช้ปั้นนักกีฬา Esport สู่การเป็น pro player เนี่ยณตอนนี้นะครับมีมากกว่า 300 แห่งทั่วประเทศครับแล้วก็มีการเล่ากันว่านะครับสถาบันสอน Esport แห่งหนึ่งในประเทศจีนนะครับที่เมืองเฉินตูเขาบอกว่าได้รับนักเรียนเข้าสู่สถาบันเนี่ยกว่า100คนครับโดยในตอนที่สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่านักเรียน100คนนั้นนะครับมีใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความที่อยากเป็นนักกีฬา Esport ครับแต่พอเวลาผ่านไปได้เพียง1เดือนครับนักเรียนกว่า90คนเนี่ยขอลาออกเองฮะและก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับตรงที่พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับกลับดีใจที่ลูกตัวเองเนี่ยลาออกครับและสถาบันเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับยังไม่มาขอเงินคืนอีกด้วยเขาว่ากันว่าสถาบันสอน Esport ในประเทศจีนนะครับฝึกโหดมากโหดอย่างกับลงนรกอะครับความโหดของหลักสูตรของสถาบัน Esport นี้นะครับจะต้องเตรียมความพร้อมทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจมันสมองพอเล่ามาถึงตรงนี้นะครับทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมมันโหดยังไงครับพี่เหมือนลงนรกยังไงมันก็แค่เล่นเกมปะพี่คือต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบการเรียนการสอนส่วนใหญ่ในสถาบันสอน Esport ในประเทศจีนเนี่ยมันจะเหมือนกับระบบโรงเรียนประจำในประเทศไทยนั่นแหละครับคือมันจะมีเด็กตั้งแต่อายุ 14 ถึง 23 ปีนะครับเข้ามาเรียนทางโรงเรียนนะครับก็จะมีหอพักให้ครับและให้พักเป็นห้องๆฮะและเด็กๆเหล่านั้นนะครับจะต้องพักรวมกันอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยห้องละประมาณ 3-4 คนครับและกิจวัตรประจำวันนะครับคือจะต้องตื่นตั้งแต่6โมงเช้าครับอาบน้ำแปรงฟันให้เรียบร้อยครับและจะต้องไปออกกำลังกายและก็เข้าเรียนประมาณ8โมงเช้าครับซึ่งไม่ใช่แค่เข้าเรียนไปวันๆนะครับมีทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติควบคู่กันไปครับภาคทฤษฎีเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ภาคปฏิบัตินี่เข้าขั้นนรกมากครับเพราะเด็กเนี่ยจะต้องซ้อมเล่นเกมวันละ 8-10 ชั่วโมงต่อวันอันแน่ผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันนรกตรงไหนพี่มันสวรรค์ชัดๆเลยเนี่ยผมเนี่ยก็เล่นเกมวันละ 8-10 ชั่วโมงต่อวันชิวๆพี่คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในประเทศจีนเนี่ยเกมที่ดังๆมันก็มีหลายเกมใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างเป็นเกม MOBA แล้วกันนะครับอย่าง ROV League of Legends และเกม Dota แล้วกันนะครับเป็นเกมแนว MOBA ที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นแหละครับเขาบอกกันว่าหลักสูตรนรกนี้นะครับเราจะต้องลง rank อย่างต่ำวันละ 20 เกมและหลังจากการเล่นเสร็จคุณจะต้องมาคุยกับเพื่อนร่วมทีมมาวิเคราะห์แบบละเอียดครับว่าเกมเมื่อกี้เนี้ยที่เราเล่นกันอะพลาดตรงไหนบ้างเกมที่ชนะเนี่ยก็ไม่ต้องมาวิเคราะห์อะไรเยอะใช่ไหมครับแต่เกมที่แพ้คุณต้องบอกครูฝึกให้ได้นะครับว่าแพ้เพราะอะไรครับต้องวิเคราะห์กันแบบวิต่อวินาทีครับเช่นคุณ last creep พลาดเนี่ยคุณต้องบอกให้ได้นะครับว่าทำไมคุณถึง last creep พลาด damage ไม่พอคำนวณ damage พลาดหรือ reflex ช้าไปไปโฟกัสที่จุดอื่นหรืออะไรยังไงครับต้องบอกให้ได้ต้องวิเคราะห์ให้ได้ครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคุณเล่นพลาดไม่ได้ item ตาม timing เช่นในนาทีที่10นาที11วินาทีคุณจะต้องได้ item ชิ้นนี้แต่คุณดันได้ item ชิ้นนี้ช้าไปดันไปได้ item ชิ้นนี้ในนาทีที่10นาที13วินาทีคุณก็ต้องตอบครูฝึกให้ได้นะครับว่าทำไม timing item ของคุณถึงเกินมา2วินาทีคุณพลาดตรงไหนหรือถ้าคุณโดน solo queue คุณก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าทำไมคุณถึงโดน solo queue จุดยืน position ดีไหมแหลมไปไหมตำแหน่งไม่ดีหรือเปล่าหรือคำนวณ damage ศัตรูพลาดอะไรก็ว่าไปครับคือคุณต้องหาคำตอบให้ได้ครับกับทุกๆเกมครับที่เล่นดังนั้นนะครับแต่ละเกมที่คุณเล่นเนี่ยไม่ใช่เพื่อความสนุกอีกต่อไปแล้วครับคุณต้องคำนวณแบบวิต่อวิพลาดตรงไหนต้องปรับตรงไหนแค่นั้นยังไม่พอนะครับคุณต้องท่องจำให้ได้ทั้งหมดครับทั้ง map ทั้งพื้นที่เลือดตัวละครและที่สำคัญ cooldown ของแต่ละ skill ครับต้องจำให้ได้แบบเป๊ะๆก็อารมณ์ประมาณว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เท่านี้เดินจากบ่อน้ำไปเลนบนใช้เวลาเท่าไหร่หรือถ้าคุณจะ solo queue เนี่ยคุณจะ combo ศัตรูตายไหมต้องคำนวณให้ได้แบบเป๊ะๆศัตรูใช้ skill สำคัญสำคัญไปตอนไหน cooldown เท่าไหร่ต้องจำให้ได้ทั้งหมดสมมุติเลนกลางหายคุณต้องคำนวณให้ได้ว่าศัตรูจะไปเลนไหนโอกาสเท่าไหร่เช่นเลนกลางหายศัตรูมีโอกาสที่จะไป gank เลนล่าง 70% เลนบน 20% เข้าป่า 10% และที่ไป gank เลนล่างถึง 70% ก็เพราะว่า carry เราเลือดน้อยยังไม่มีของศัตรูเลยจะไป gank นั่นเองต้องวิเคราะห์ให้ได้แบบนี้นะครับพร้อมบอกเหตุผลให้ได้ทั้งหมดด้วยฮะและแค่นั้นยังไม่พอนะครับและถ้าทางตัวเกมเนี่ยมีประกาศอัปเดตขึ้นมานะครับคุณต้องจำให้ได้ว่า patch นั้นอัปเดตอะไรบ้างตัวละครตัวไหนเป็น meta ตัวไหน buff ตัวไหน nerf เพราะที่ผมบอกไปทั้งหมดนี้นะครับสามารถตัดสินแพ้ชนะได้เลย และอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะครับคือเรื่องการกินนะครับคือทางโรงเรียนนะครับเขาก็มีนักโภชนาการให้ครับเรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมีข้าวให้กิน3มื้อฮะคือทางสถาบันก็ออกมาบอกนะครับว่าเด็ก100คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยลาออกไปเองกว่า90คนฮะหลังจากเรียนได้แค่1เดือนเพราะการเล่นเกมแบบเป็นนักกีฬา Esport นะครับแบบมืออาชีพต่างจากการเล่นเกมไปวันๆจนกลายเป็นว่าเด็กคนไหนนะครับที่ติดเกมเนี่ยพ่อแม่ก็จะส่งเข้ามาเรียนครับกับสถาบัน Esport นี่แหละฮะพอเด็กเข้ามาเจอกับการแข่งขันเจอกับการวิเคราะห์แบบมืออาชีพที่เหมือนนรกแบบนี้ก็จะลาออกเองครับผมแล้วก็แบบไม่ค่อยติดเกมอีกแล้วครับเพราะกลัวพ่อแม่ส่งเข้ามาเรียนอีกฮะคือการที่จะเป็นนักกีฬา Esport ได้นะครับต้องมีความมีระเบียบวินัยความมุ่งมั่นความตั้งใจและมีพรสวรรค์ครับไม่ต่างจากกีฬาอื่นๆนี่แหละครับและในขณะเดียวกันนะครับด้วยความที่เด็กลาออกกันเยอะนะครับและเหลือไม่กี่คนเนี่ยทำให้ทางสถาบันนะครับมีเด็กที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยากที่จะเดินเส้นทางนี้จริงๆนะครับอยากที่จะเป็นนักกีฬา Esport มืออาชีพจริงๆคือผมคิดว่าไอ้คนที่เหลืออยู่เนี่ยทำให้จีนนะครับกำลังผลิตนักกีฬา Esport ที่เก่งแบบปีศาจ alien species ออกมาท่องยุทธจักรแห่งโลก Esport ของเราฮะคือเมื่อไม่กี่ปีก่อนฮะยังจำกันได้ไหมครับคนส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในวงการ Esport เนี่ยหรือคนดังๆที่อยู่ในวงการ Esport นะครับทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกกันว่าเกาหลีเนี่ยคือ alien species แม่งมีแต่คนเก่งๆมีแต่คนอัจฉริยะผมว่าอีกหน่อยเนี่ยประเทศจีนนะครับผลิตนักกีฬา Esport ออกมาสู้เกาหลีได้แบบสบายๆเลยแหละฮะทุกคนคงอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าค่าเทอมของสถาบัน Esport เนี่ยเท่าไหร่ฮะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละสถาบัน Esport เนี่ยก็แตกต่างกันไปครับมันแล้วแต่ความดังครูผู้ฝึกสอนและผลงานต่างๆครับที่สถาบันนั้นนะครับผลิตออกมาฮะคือค่าเทอมเนี่ยมีตั้งแต่ 10,000 หยวนครับถึง 100,000 หยวนถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 50,000 ถึง 500,000 บาทเลยแหละครับและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับที่จีนกับเกาหลีเนี่ยทำแบบนี้ได้นะครับที่มีเหล่าสถาบัน Esport ออกมาผลิตนักกีฬา Esport คุณภาพให้กับประเทศของเขาเองก็เพราะอะไรรู้ป่ะครับก็เพราะรัฐบาลเขาอะสนับสนุนฮะอย่างจีนนี่สร้างศูนย์ Esport มาตั้งแต่ 2004 แล้วครับอย่างเกาหลีนะครับก็เริ่มมาก่อนพวกเลยครับสร้างนักกีฬา Esport ของเขานะครับให้มีพื้นที่เล่นสร้างพื้นที่สื่อมาตั้งแต่ปี 90 นู้นแล้วครับถ้าย้อนกลับไปนะครับเกาหลีเนี่ยเขาเริ่มสร้างนักกีฬา Esport ของเขานะครับมาตั้งแต่ปี 90 แล้ว และหลังจากปี 2000 นะครับที่อินเทอร์เน็ตแพร่หลายเนี่ยเหล่าร้านเกมในเกาหลีนะครับก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยครับและรัฐบาลเนี่ยเขาก็สนับสนุนการเล่นเกมด้วยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าทางเกาหลีเนี่ยผู้ชายทุกคนในเกาหลีนะครับจะต้องเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับอย่างน้อย2ปีแต่ถ้าเกิดสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับก็จะได้รับการงดเว้นไปได้ฮะอย่างเฟเกอร์ใช่ไหมครับที่เป็นนักกีฬา Esport และไปคว้าแชมป์โลกมาได้เมื่อปี 2015 ก็ได้รับการผัดผ่อนการเกณฑ์ทหารแล้วฮะเห็นไหมครับรัฐบาลจีนกับรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาช่วยเหลือเรื่องเกมเรื่อง Esport เต็มที่ฮะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่าวงการ Esport เนี่ยสามารถเติบโตได้เรื่อยๆครับถ้าพูดถึงนักกีฬา Esport ในประเทศไทยนะครับผมว่า มันยากมากๆครับ ก็ต้องรอขอส่วนบุญจากรัฐบาลกันต่อไปฮะ ว่ารัฐบาลของเราเนี่ยจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนครับ และจากสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราได้อะไรบ้าง อย่างน้อยนะครับเราก็ได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเกิดมาเป็นนักกีฬา Esport คุณเตะบอลเป็นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเก่งเหมือนเมสซี่ คุณเล่น Dota เป็น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอัจฉริยะเท่าท็อปสัน คุณเล่น League of Legends เก่ง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นพระเจ้าแบบเฟเกอร์ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามในเพจ ZzMan ด้วยนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย